พัดลมไฟฟ้ากระแสสลับ ที่ผ่านมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม หรือ มอก.ต้องมีคุณลักษณะที่ต้องการด้านความปลอดภัย ต้องเป็นไปตามมาตรฐานเลขที่ มอกเก้าสามสี่ ขีดสองห้าห้าแปด แสดงที่ผลิตภัณฑ์อย่างชัดเจน มีระบบป้องกันไฟฟ้าช็อค ฐานพัดลมมีความแข็งแรง สายไฟฟ้าทองแดงหุ้มด้วยพอลิไวนิลคลอไรด์ มีการยึด หรือจัดเก็บเข้ากับพัดลมในลักษณะที่แข็งแรง ปลั๊กมีสัญลักษณ์มอก.และระบบการป้องกันไฟฟ้าช็อค มีที่ป้องกันใบพัด หรือตะแกรงที่เหมาะสม ใบพัดและตัวช่วยยึดใบพัด ต้องยึดติดกับแกนโดยไม่หลุดหลวม ในขณะใช้งานตามปกติ ทนต่ออุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น ทนความชื้นได้ดี มีการป้องกันการสัมผัสโดยตรงกับส่วนที่มีกระแสไฟฟ้า และสำหรับ iso 9001 เป็นมาตรฐานระบบการจัดการคุณภาพ ที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ในการเลือกซื้อและการใช้งานพัดลม ให้พิจารณาเครื่องหมายมาตรฐาน และหมายเลขมอก.ทุกครั้งที่ซื้อ ทดลองการส่าย หมุน และทดลองกดปุ่มสวิตช์ปิดและเปิด ปรับความเร็วของพัดลมทุกความเร็ว ว่าทำงานปกติหรือไม่ ง่ายๆครับสำหรับวิธีตรวจสอบพัดลมที่ผ่านมอก.และ iso 9001 โดยพัดลมอุตสาหกรรมมิร่า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ